พอแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนสำหรับมือนี้ครับผมมาพบพ่อกับบังโจอีกแล้วครับบังโจนี่บ่ได้หมายความว่าต้องเป็นอิสลามด้วยพี่น้องเห็นหลายๆคนมาด่ามาในช่องผมบอกว่าบังโจมึงเป็นอิสลามมึงคือเอิ้นบังบังนี่คือมีฉายาแบบแฟนคลับเพิ่นตั้งให้ครับเห็นผมขายเนื้อว่าเขาตั้งให้จะซื้อแล้วพี่น้องเด้อกับแบบคุยเม่นคุยกันสนุกสนานกับบ่เป็นหยังครับผมอันนี้ก็คือมันเป็นความสุขความสนุกส่วนตัวเนาะไปมื้อนี้ครับเหมือนเดิมครับเราจะมาขายเนื้อแต่ว่ามื้อนี้พิเศษมากครับเพราะว่าเนื้อที่ได้มามื้อนี้เป็นงัวตัวบักยังไงเลยพี่น้องอัพใส่ขึ้นมาเบิ่งจะขานะครับมาเบิ่งไกลๆเลยครับผมนี่ครับตรงนี้เป็นสันนอกนะครับสันนอกเมื่อกี้ละใหญ่ยาวขนาดคุณบางเอกำลังเฮ็ดอยู่นะคุณกวีสายล้วนกำลังแต่งเนื้อกันเหมือนเดิมแหละครับผมเครื่องในยังจัดเต็มมาบอกอย่างหลายเลยเดี๋ยวก็เฮ็ดแต่งสวยๆถ่ายลูกค้ามาอันนี้มันสันนอกผมให้แต่งเลยมาไม่ไหมเลยพี่น้องสุดยอดสวยงามใหญ่โตมโหฬารนี่ดีไปครับผมขายเนื้อกันไปครับเดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้เบิ่งครับพี่น้องไปนี่ครับตอนนี้กำลังกรอกเลือดอยู่ครับเลือดสดๆนะพี่น้องไว้ให้ลูกค้าเป็นเวลาเพิ่นมาซื้อไปเห็นลาบเลยพี่น้องเลือดก็ขีดโพนครับผมขีดโพนกันน้ำเขียวๆนี่แหละครับขีดโพนนี่เอาไปเฮ็ดใส่พวกต้มครับผมเดี๋ยวจากให้ลูกค้าเขาก็จะเฮ็ดเป็นใส่หม้อต้มเฮาล่ะไปครับกรอกไปเรื่อยๆกรอกไปได้หลายจังหน่อยครับนั่นสิพ่อแล้วลูกค้ามาตอนประมาณหกโมงเจ็ดโมงสิก็สิได้บุมบัมบุมบัมเอาไปเลยจังสิสะดวกเนาะโอ้แต่งไปหลายแล้วพี่น้องเบิ่งดีละตามสูตรตามสูตรขาหนาครับผม
หมดแล้วหมดแล้ว
อ่าออเดอร์มา
เหลือหนึ่งขา
ปังปังหนึ่งขาครับผมขายังไงวันนี้จัดง้อใหญ่เลยเลยพี่น้องโอ้ครบเต็มอยู่คาราเบลเลยคุณนะนี่ครับหนังหนังต้มแล้วนี่ขี้เหล็กก็มีน้ำยาย่างครับหนังกี้ครับมีครบครับผมนี่ข้าวคั่วหอมๆครับผมผักอีตูเล่าก็มีโอ้มะเขือคุณเมื่อยแต่งห้องกันแล้วครับตอนนี้ก็ลูกค้าก็มาเรื่อยๆครับพี่น้องไม่ค่อยได้ขายเบิ่งหรอกขายของอยู่พี่น้องเบิ่งต้มผมเข้ามาแล้วครับผมต้มจนสุกแล้วผมต้มจะใส่หม้อใหญ่เลยครับเพราะว่ายังรู้ว่าเขาต้มหม้อใหญ่ครับพี่น้องคุณนะโอ้เบิ่งสีน้ำซุปครับสุดยอดที่ดีสีน้ำซุปครับผมเข้มข้นครับพี่น้องอ๋อแข็งๆเลยแล้วต้มแห้งนะครับแบบว่าพอเด้งๆแซ่บๆนี่แหละอืมอันนี้กำลังสับปอดอยู่ครับผมมั่วตรงนี้ปอดเลยโอ้โหไอ้หุ่นๆแซ่บๆครับทั้งหมดจากโลเขาเจ้าเขาเจ้าสั่งสองโลเลยเอาบอกพี่น้องก็แรงแล้วครับฝนตกมื้อนี้โอ้ขายบ่ปานใดแต่ว่าก็เหลือซ้ำนี่ล่ะมาแล้วเอาเดิมมาผ่านสองโลครับเดี๋ยวไปส่งลูกค้าน้องถนนซิตี้อีกเหมือนเดิมครับลูกค้าประจำของผมตอนนี้กำลังสั่นเนี่ยยอมมาเบิ่งครับผม นี่ครับพอเขาปาดออกมาแล้วเขาต้องมาแต่งเป็นงามเลยครับผมนี่ ขา ขายังไงเหมือนนี่ง่วงไง เหมือนคนช่วงนี้เป็นคนเลยเขาเอิ่นว่าเกี่ยวเขาครับเอ้ยบ่มันเกี่ยว ช่วงลงหน้าบ้านเขา ก็เลยพอได้ขายเนี่ย นะครับแต่งออกครับผมแต่งงามๆมองได้บทขี้ลายก็เอาออก เวลาลูกค้าได้ไปยังสิพอใจเนาะ โอเคทุกคน โอ้โลหนึ่งขีด น้ำแสงมันนะตัวนี้นี่เนาะ หายบ้างนี่ครับ ทุกคนสีชมพูเลย แสงมันอย่างดี อ่ะพอดีเลยเดี๋ยวใส่เครื่องในไป เติมสองขีดเอาไปจัดไปแถมสองขีดเกือบสามขีดครับพอดีมันสั่งประจำ โอเคครับสวัสดีพี่น้องมือที่สองครับผมตอนนี้คือบาหลังว่ามันตัวใหญ่ขาใหญ่ครับผมมันสามารถบ่สามารถระบายออกมือเดียวได้ก็เลย สิได้เป็นเฮ็ดเป็นแดดเดียวครับผมนี่มาเบิ่งเนื้อครับผมนี่เป็นเนื้อแดดเดียวนะครับสีเห็นบ่สีมันสีจังน้อยแต่ว่าตัวนี้สิเป็นเนื้อพวกเนื้อย่างเนื้อแดดเดียวเฮ็ดได้ครับผมก็ประมาณ สี่ห้า โลครับเป็นเหลือลิ้นครับผม อันนี้คุณปีไซรวดกำลัง คุณปีไซรวดกำลังเฮ็ดเมนูให้ลูกค้าอยู่ครับเป็นลาบก้อยนะครับตอนนี้ก็ขายเป็นลาบก้อยต้มครับผมนี่ต้มก็ใกล้เหมือนแล้วครับพี่น้อง นี่ครับต้มมือจิเหมือนแล้วครับเหลือซ้ำนี่แล้วครับพี่น้องต้มห้อง นี่ทางเทิงเตานี่ก็ที่มักย่างครับผมกิน พอจะปิดงานแล้วปิดจอบแล้วโตหนาค่อยว่ากันครับพี่น้อง นี่ครับนี่ครับหมองกาโน่ก็มานั่งเป็นแห่งกำลังใจเลยครับมันมาฝากช่องจังหน่อย
เอ้า สวัสดีครับผมฝากช่องฝากช่องหน่อยครับผม
เออนั่งเบิ่งคลิปจากของพี่น้องเอ้ยบ่มีแนวเฮ็ดพุ่นน่ะ
ฝาก ฝากกันเด้อ
เออ
เอาเป็นช่องหมองกาโดนะครับเด้อใน
หมองกาโน่ครับเกี่ยวกับบั้งไฟพี่น้อง
YouTube ครับผม ครับเกี่ยวกับบังไฟนะครับไปสนใจเรื่องบังไฟก็
เออเข้าไปเบิ่งได้
เข้าไปเบิ้งเข้าไปให้กำลังใจไปติดตามนะครับผมเออขอบคุณหลายๆครับ
อ่า แล้วก็ของเขาก็สิ มี เมนูต้มให้ลูกค้าแล้วก็เป็นลาบก้อยครับผมที่ออเดอร์สั่งตอนนี้บ่มีเนื้อสดขายแล้วครับมื้อสุดท้ายแล้วมื้อที่สองแล้วที่แล้วก็ดีเล่ออกไปให้เป็นแดดเดียวไปเลย เนื้อมันยังสด นะครับพี่น้องอันนี้ปิดคลิปแท้ๆเลยทีนี้ ก้อยให้ พี่น้องครับก้อยให้หมู่ ออเดอร์มาให้ละที่บอกว่าจะเป็นออเดอร์ละว่าสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งก็เลยเออถ่ายให้เบิ่งจังหน่อยเนาะ โอ้เจ้าของบั้งไฟ กับเบิ่งได้คลิปเจ้าของอยู่หั่นพี่น้อง คุณนะตั้งใจครับเดี๋ยวเพิ่นกำลังวิเคราะห์ตัดคลิปครับผม ตั้งใจวิเคราะห์ตัดคลิปอยู่ อันนี้ชุดนี้ร้อยหนึ่งเลยครับเบอร์จัดเต็มให้แบบพายเซ่ไปเลย ผักลงทีนี้ เทกระจาดเลย หอมชุ่มเลย นี่ครับ กล้วยฮะมันคนบ่กินกล้วย <laughs> ชิมบ่ มันกินไปจะต้มโค้งทั้งนั้นนะ มาชิมคำโอกันนะ หืม ตัวนั้น โอเคเสร็จ ไปเดี๋ยวใส่ถุง โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตฝากไว้เท่านี้แหละครับเดี๋ยวสีรถเมนูเสร็จแล้วก็จะไปส่งลูกค้าเมื่อนี้ก็จบปิดแมททำนี่ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับครับ